สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีวิธีการทำ eSIM ด้วยตนเองที่บ้านนะคะสำหรับโทรศัพท์ iPhone นะคะ ที่เป็นค่าย TrueMove H มาฝากกันนะคะ และก็ไม่ต้องไป True Shop ด้วยนะคะ วิธีการจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะมี 2 อย่างนะคะ อันแรกก็คือซองซิม อันที่ 2 ก็คือบัตรประชาชน สำหรับใครที่ไม่มีซองซิมนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะวันนี้แอดก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราก็จะใช้วิธีการไปขอ QR จากเจ้าหน้าที่แทนนะคะ ซึ่งใครมีซองซิมนะคะ ก็บอกเจ้าหน้าที่ไปเลยว่าเราจะใช้ซองซิมนะคะ ในการทำ eSIM ได้เหมือนกันค่ะ การสมัคร eSIM ออนไลน์ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ สามารถเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์ trueservicecall.truecorp.co.th นะคะ แอดจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ที่ใต้ description ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถก๊อปแล้วก็เข้าไปสมัครเองได้เลยนะคะ และใครที่ใช้ Android นะคะ ในการลงทะเบียนนะคะ ให้เข้าไปที่แอป Google Chrome นะคะ ในการลงทะเบียนนะคะ และต้องเป็น Android นะคะ เวอร์ชัน 7.0 ขึ้นไปนะคะสำหรับใครที่ใช้ iOS ในการลงทะเบียนนะคะ ให้ใช้แอป Safari นะคะ iOS นะคะ จะต้องเวอร์ชัน 11 ขึ้นไปนะคะ และถ้าเราใช้ iOS แล้ว เราจะลองไปใช้ Google Chrome ของฝั่ง Android ดูนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อันนี้นะคะ มันจะมีข้อความขึ้นว่าไม่รองรับการให้บริการผ่านวิดีโอคอลนะคะ เนื่องจากของแอดนะคะ ใช้เป็น iOS นะคะ จะต้องไปทำการใช้ผ่าน Safari เท่านั้นนะคะ อันนี้นะคะ เขาก็จะแจ้งไว้ชัดเจนเลยนะคะ ต่อมานะคะ iOS นะคะ แอดจะทำการลงทะเบียนผ่าน Safari นะคะ ก็ไปวางที่ Safari ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ให้เลือก True Online Call นะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นวิธีคร่าวๆนะคะ ในการขั้นตอนในการลงทะเบียนนะคะ ก็คือจะต้องยืนยันตรวจสอบเบอร์ของเรานะคะ แล้วก็รอคิวนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ เข้ามาให้บริการกับเรานะคะ ให้กดเริ่มได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการทำ eSIM นะคะ แล้วก็กดต่อไปได้เลยค่ะ รอประมาณ 2 คิวนะคะ ให้กดอนุญาตค่ะ กดหน้าจอเริ่มสนทนาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไปว่าเราขอทำ eSIM นะคะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ก็ให้เรานะคะ ถ่ายบัตรประชาชนด้านหน้าของเรานะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ ก็จะให้ถ่ายรูป หน้าของเรานะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ ก็ให้แจ้งหมายเลขในซองซิมนะคะ ใครที่ไม่มีเลขในซองซิมนะคะ ก็ให้ ขอ QR จากเจ้าหน้าที่นะคะ และเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะทำการ ส่ง QR ให้เราทางอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะคะ และก็ให้เรานะคะ แจ้งอีเมลของเรานะคะ ที่ต้องการรับ QR เพื่อมาสแกนอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ทำการวางสายได้นะคะ และเจ้าหน้าที่จะทำการติดต่อกลับมาภายใน 15 นาทีนะคะ เพื่อมารับฟังผลว่าเราสามารถสแกนผ่านไหม ต่อมาเราจะเข้าไปในอีเมลนะคะ ที่ได้รับ QR นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นอีเมลจาก Video Call Service นะคะ ก็จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาอีเมลที่ได้รับก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้ว สิ่งที่เราต้องสแกนนะคะ ก็คือ QR code ตัวนี้นะคะ โดยเรานะคะ สามารถสแกนผิดได้ 3 ครั้งนะคะ ถ้าสแกนไม่ผ่านใน 3 ครั้ง จะต้องทำการติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วขอ QR ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มทำการสแกนใหม่หมดตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ช่วงที่สแกน QR นะคะ แอดก็ได้ทำการสแกนไป2รอบนะคะ ไม่ผ่านรอบหนึ่ง เนื่องจากว่า ไม่สแกนรอบแรกค่ะ ไม่ได้เปิด cellular นะคะ ตอนสแกน แล้วก็รอบ2นะคะ สำเร็จได้นะคะ เพราะว่าเปิด cellular ด้วยนะคะ ก็คือใช้ 4G ในการสแกนนะคะ แล้วก็ เพื่อให้การสแกนนั้นผ่านได้ราบรื่นนะคะ แล้วแอดก็ได้ถามเจ้าหน้าที่ว่าการเปิด cellular นี่เกี่ยวไหมกับการสแกนผ่านไม่ผ่าน เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เกี่ยว แต่เท่าที่แอดเจอก็มันมีผลด้วยนะคะ ขั้นตอนการสแกน QR นะคะ ให้เราเข้าไปที่ Setting นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้เลือก Cellular นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้ดูที่ด้านล่างสุดนะคะ เพิ่มแผนบริการ cellular นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาหน้าจอตรงนี้นะคะ มาทำการสแกน QR นะคะ สมมุติว่านี่เป็น QR ที่เราต้องการสแกนนะคะ เราเวลาสแกนนะคะ จะต้อง ใช้มือถือ2เครื่องนะคะ หรือเราจะสแกน โดยการเปิดอีเมลจากหน้าจอคอมก็ได้นะคะ แล้วก็ทำการสแกน แล้วข้อสำคัญนะคะ จะต้อง เปิด 4G ด้วยนะคะ ในการสแกนเพื่อให้มันผ่านตั้งแต่แรกนะคะ ผิดได้ไม่เกิน3ครั้งนะคะ ถ้า ผิดเกิน3ครั้ง เราจะต้องทำการสแกนใหม่นะคะ แล้วจะต้องติดต่อเจ้าหน้าที่ขอ QR ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อสแกนผ่านแล้วนะคะ ระบบก็จะมีให้การให้เรา setting ตั้งค่านะคะว่า เราจะตั้งค่าซิม1ซิม2ของเราเป็นแบบไหนนะคะ เช่น การตั้งค่าการโทรออกนะคะ จะให้ซิม1หรือซิม2นะคะ โทรออกเป็นอันแรกนะคะ แล้วก็ ไปตั้งค่านะคะว่าจะให้เบอร์ไหนเป็นซิมหลักนะคะ แล้วก็เบอร์ไหนเป็นซิมรองนะคะ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้นะคะ แอดจะไม่ได้ ทำเป็นตัวอย่างให้นึกว่า เพราะว่าแอดทำสำเร็จไปแล้วนะคะ แล้วไม่ทันได้อัดหน้าจอไว้นะคะ แต่เพื่อนๆก็สามารถทำตั้งค่าเองนะคะ ไปจนจบรายการได้เลยค่ะ เมื่อเราสแกน และตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมา confirm เราอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราทำการสแกนไปภายใน 15 นาทีนะคะ เจ้าหน้าที่จะโทรมาเช็คนะคะ หากไม่ผ่านนะคะ เราก็ต้องทำการ service call เข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อขอ QR ใหม่ หากผ่านแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่คนนี้ก็จะปิดงานนะคะ แล้วก็ เราก็สามารถใช้ซิมของเรานะคะ เป็น eSIM ได้ปกติค่ะ